จะทำอะไรกับหน้าของเราดี ใช่ไหมครับ และก็ให้มันดูดีมีน้ำมีนวลแล้วก็ดูเหมือนแบบมันเติมคอลลาเจนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าใบหน้าตัวเองไม่ค่อยกระชับเนาะ แล้วเวลาส่องกระจกก็ยังคิดดูว่าเอ๊ะ จะทำอะไรกับหน้าของเราดี ใช่ไหมครับ และก็ให้มันดูดีมีน้ำมีนวลแล้วก็ดูเหมือนแบบมันเติมคอลลาเจนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เลยมาเจอสินค้าตัวหนึ่งชื่อ GOURI ก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ เราเป็นคนแบบกลัวเข็มอยู่แล้ว ไม่ค่อยท้อหรอกเพราะปกติ เวลาทำแล้วก็อดทนเนาะ <laughs> รู้สึกว่ามันรูปหน้ามันชัดขึ้น ก็เต็มขึ้นนะ แต่ก็เหมือนเหมือนเหมือนมันรู้สึกมันจะมีตรงนี้ ใช่ไหม อาจจะต้องทำอีกสักหน่อย
หลายท่านคงอยากจะรู้นะครับว่า GOURI คืออะไรนะครับ GOURI เนี่ยมันอยู่ในหมวดประเภทสารที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน GOURI ต่างกับฟิลเลอร์ยังไงนะครับ คือ GOURI เนี่ยจะเป็นการสร้างคอลลาเจนของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ มันจะค่อยๆเสริมสร้างคอลลาเจนขึ้น ไม่เหมือนกับฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าสารแปลกปลอมนะครับ พอฉีดไปปุ๊บเนี่ยผิวจะฟูเลย แต่ก็มีโอกาสที่ว่าต้องใช้ฝีมือที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าฉีดไม่เป็นหรือฉีดไม่ดีเนี่ยมันอาจจะดูไม่เหมือนธรรมชาติ แต่ว่าตัว GOURI เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งคือ จะเป็นธรรมชาติแล้วก็กลมกลืนไปกับผิวมากกว่าฟิลเลอร์